ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอแถลงข่าวให้สื่อมวลชนทราบสถานการณ์ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง กลุ่มพรรคประชาธิปัตย์ชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขณะนี้มีจำนวนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน สอง กลุ่มกองทัพ ประชาชนโค่นระบอบทักษิณ กปท ชุมนุมที่บริเวณสะพานผ่านฟ้า ขณะนี้มีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน สาม กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท ชุมนุมที่บริเวณหน้ากองทัพบก ขณะนี้มีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน เหตุการณ์โดยทั่วไปยังเป็นปกตินะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์ทางการข่าวแจ้งว่า ตั้งแต่คืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อเนื่องไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นจะมีผู้ไม่ประสงค์ดี มีแผนการที่จะก่อเหตุวินาศกรรมอย่างรุนแรง เพื่อสร้างสถานการณ์ไปสู่ความรุนแรงในระหว่างการชุมนุม พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล จึงได้เรียกผู้บังคับการตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า และผู้รองผู้บังคับการ เข้าประชุมเพื่อหาแนวทางในและมาตรการในการป้องกันเหตุดังกล่าว โดยเน้นย้ำให้ผู้บังคับการรองผู้บังคับการ และผู้กำกับการ ออกทำการตรวจพื้นที่ ด้วยตัวเอง และให้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ทั้งสายตรวจเดินเท้า สายตรวจรถยนต์ สายตรวจรถจักรยานยนต์ ออกตรวจอย่างครอบคลุมพื้นที่ โดยเป็นการออกตรวจตามตรอกซอกซอยต่างๆ ทั่วกรุงเทพมหานคร เริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป รวมทั้งสั่งการให้มีการตั้งจุดตรวจด่านมั่นคงอย่างเข้มแข็ง และตรวจจุดสูงคมตามจุดต่างๆตลอดเวลา เพื่อการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในบริเวณสถานที่ชุมนุมและบริเวณใกล้เคียง อีกทั้งในการปฏิบัติ ทางด้านตำรวจนครบาลได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจจากพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรหนึ่ง ภาคสอง ภาคเจ็ดนะฮะให้ออกมาเสริมการปฏิบัติ อย่างเต็มที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มุ่งเน้นในการดูแลความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนและของบ้านเมือง เพื่อให้เกิดความสงบสุขแก่พี่น้องประชาชน ดังนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ให้สื่อมวลชนได้แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบ เพื่อโปรดกรุณาหลีกเลี่ยงในการเดินทางเข้ามาในพื้นที่ที่มีการชุมนุม และขอให้พื้นที่พี่น้องประชาชนอย่าเข้ามาร่วมในการชุมนุมเพื่อความปลอดภัยโดยส่วนรวมจึงประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ